ขนมเปียกปูนใบเตยกะทิสดค่ะ หอมหวานมันเค็ม โรยงาคั่วหอมๆเลยนะคะ อร่อย ใบเตยประมาณ สามสิบ ใบค่ะนำไปใส่น้ำแล้วก็ปั่นให้ได้ปริมาณ หกร้อยมิลลิลิตร ค่ะกรองเอาแต่น้ำค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งเท้า แล้วก็แป้งมัน อัตราส่วนตามที่ขึ้นหน้าจอนะคะ น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าวค่ะแม่บ้านใช้โซดาแทนน้ำปูนใสนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ขยำขยำค่ะ ให้ทุกอย่างละลายไม่เป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำโซดาที่เหลือลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตยกะทิค่ะ ใช้หัวกะทิ คนให้ละลายเข้ากันดีค่ะนำไปกรองค่ะ เสร็จแล้วใส่หม้อหรือกระทะค่ะนำขึ้นตั้งไฟ ใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆ ใช้เวลาสักหน่อยค่ะ ประมาณ สามสิบ นาทีขึ้นไปค่ะ คนจนได้เหนียวข้นเงามันขึ้นลายแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตักใส่ภาชนะที่เรามีเป็นจานเป็นถ้วย หรืออะไรก็ได้ที่มีนะคะ แล้วทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ส่วนของหน้าขนมค่ะ หัวกะทิ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เกลือป่น หนึ่งช้อนชา แป้งข้าวเจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง คนให้ละลายเข้ากันดี คนไปเรื่อยๆจนขึ้นเงาลายค่ะ ใช้ได้ค่ะ ตักราดขนมที่เย็นแล้วนะคะ โรยด้วยงาขาวคั่วค่ะ หอมจริงๆค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ